สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วตัดมาทางริมุรุกับฮินาตะช่างโชคดีที่ซาคากุจิฮินาตะได้พบกับอิซาวะชิซุเอะเนื่องจากคนที่ทำให้ฮินาตะเปิดใจในความหมายที่แท้จริงมีเพียงชิซุเอะเท่านั้นแม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาอันน้อยนิดก็ตามหนึ่งเดือนช่วงเวลาสั้นๆเช่นนั้นฮินาตะเรียนรู้เคล็ดวิชาที่ชิซุเอะมีทั้งหมดแล้วแยกจากชิซุเอะความอบอุ่นที่ได้รับมาครั้งหนึ่งเพราะเธอกลัวการถูกปฏิเสธในที่สุดเธอก็กลัวการสูญเสียฮินาตะรู้สำนึกว่าตนเองไม่มีฝีมือเธอฆ่าพ่อเพื่อแม่แต่ผลลัพธ์กลับเป็นเพียงแค่การทำลายจิตใจของแม่เท่านั้นเพราะถึงอย่างไรแม่ก็ยังรักพ่ออยู่การที่แม่ยึดติดกับศาสนาคงเป็นเพราะว่าอดที่จะอธิษฐานไม่ได้ความทุกข์ไม่หมดไปจากโลกนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องทั่วๆไปแม้จะพยายามทำให้มันหายไปทั้งหมดเรื่องแบบนั้นก็เป็นไปไม่ได้ฮินาตะไม่อยากจะยอมรับเรื่องนั้นโลกที่ใครๆก็อยู่ได้ด้วยรอยยิ้มเธอใฝ่ฝันเช่นนั้นและคร่ำครวญกับความทุกข์ในความเป็นจริงแม่อธิษฐานเพียงเพราะเสียใจในบาปของลูกสาวถ้าสมมุติว่าเป็นเช่นนั้นแม่คงจะเกลียดตัวเธอใช่ไหมแค่ฮินาตะจินตนาการก็ทำให้เธอกลัวมากๆดังนั้นเธอจึงคิดว่าช่างโชคดีที่ได้มาอย่างโลกนี้การที่ฮินาตะมาอย่างโลกนี้คงจะทำให้แม่ได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานและฮินาตะก็ไม่ต้องบ้าคลั่งอีกต่อไปแล้วเรื่องกลุ้มใจคงจะหายไปราวกับเครื่องจักรที่เที่ยงตรงฮินาตะใช้ชีวิตโดยยึดมั่นในเรื่องเพ้อฝันเช่นนั้นดังนั้นฮินาตะจึงไม่อาจยอมรับในตัวชิซุเอะได้ถ้าเกิดว่ายอมรับแล้วถูกเกลียดแล้วก็ฮินาตะคงตั้งใจที่จะสังหารชิซุเอะไม่ผิดแน่เนื่องจากฮินาตะรู้สำนึกเช่นนั้นเธอจึงแยกจากชิซุเอะนั่นเองคนที่ล้มเหลวคือตัวเองฮินาตะคิดโลกที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังโลกพันนั้นที่มนุษย์ต่างช่วงชิงแม้กระทั่งชีวิตไปอย่างง่ายดายฮินาตะได้รับพลังสำหรับการเอาชีวิตรอดในตอนนั้นเธอได้รับความตกตะลึงในประเทศที่เธอแวะไปอสูรระดับคาลามิตี้เข้าจู่โจมทำให้ผู้คนเสียชีวิตตั้งหลายคนในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนที่ต่อสู้เพื่อปกป้องเด็กๆพวกผู้ใหญ่คอยเป็นโล่ให้แก่เด็กๆโดยไม่มีใครที่คิดหนีเลยสักคนทั้งที่เธอคิดว่าจะมีแต่คนคิดแต่จะปกป้องตัวเองเพื่อมีชีวิตรอดเท่านั้นแท้ๆแต่สภาพดังกล่าวกลับทำให้ฮินาตะตาตึงใจผู้คนที่กำลังต่อสู้คือกลุ่มคนที่เรียกกันว่า Holy Knight แม้จะต้องสละชีพของตัวเองก็ตามแต่ก็เป็นการอุทิศตนให้แก่ผู้อื่นพวกเขาคือกลุ่มคนผู้ตรวจตาบริเวณเมืองนี้เป็นระยะระยะและมีหน้าที่ปกป้องผู้คนฮินาตะผู้มีความรู้สึกร่วมกับวิถีชีวิตแบบนั้นตัดสินใจว่าตัวเองก็จะเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ด้วยและจะใช้พลังของตนให้เกิดประโยชน์เพราะถ้าตัวเองได้ต่อสู้ก็จะไม่ต้องคิดกัดกลุ้มไปมากกว่านี้ในที่สุดฮินาตะก็ได้รับโอกาสชดใช้บาปของตัวเองจากนั้นเวลาผ่านไปสิบปีฮินาตะกลายเป็นผู้ปกป้องมวลมนุษยชาติวันๆที่ไม่ทำอย่างอื่นนอกเหนือจากการต่อสู้กับอสูรตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะที่เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตประจำวันที่ทำแต่เรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาตั้งแต่ที่ฮินาตะกลายเป็นหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์การรับมือกับปัญหาก็มีความคืบหน้าปัจจุบันความเสียหายมีน้อยจนน่าตกใจ การคาดคะเนตำแหน่งที่อสูรจะเกิดและการประเมินความเสียหายงานที่ต้องอาศัยการร่วมมือกันและระยะเวลาที่จะออกลาดตระเวนระบบดังกล่าวมีความเหมาะสมที่สุดช่วยให้ความเสียหายลดลงและมีประสิทธิภาพที่น่าตกใจเพราะฉะนั้นเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์จึงให้ความไว้วางใจต่อฮินาตะสูงฮินาตะได้แต่จิกกัดตัวเองว่าเบื้องหลังของเธอซึ่งเป็นที่ไว้วางใจนั้นกลับมีความเกี่ยวข้องกับจอมมารวาเลนไทน์ถึงกระนั้นนั่นก็เป็นโครงสร้างที่ค้ำจุนประเทศให้สงบสุขอย่างสมเหตุสมผลดังนั้นฮินาตะจึงไม่ลังเลและไม่เสียใจภายหลังด้วยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือความเสมอภาคภายใต้เทพีลูมินัสผู้คนสามารถดื่มด่ำความสุขได้ภายใต้การควบคุมดูแลที่สมบูรณ์แบบนั่นเองและในตอนนี้สถานการณ์แย่เสียจนน่าหัวเราะแต่เพราะอย่างนั้นก็เลยตั้งมั่นสถานการณ์ไม่สมควรแก่การเจรจาถ้าไม่ชนะการต่อสู้แม้แต่การอธิบายก็ไม่อาจทำได้นั่นไม่ใช่บรรยากาศที่จะให้เขาฟังเรื่องที่พูดอาจจะเป็นกรรมที่ครั้งก่อนฮินาตะไม่ฟังเรื่องของริมุรุก็ได้จริงๆเลยสถานการณ์ตรงกันข้ามกับตอนนั้นโดยสิ้นเชิงเลยนะฮินาตะติเตียนตนเองสถานการณ์เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเสียจนชวนให้คิดถึงการคร่ำครวญกับสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายในโลกนี้ไม่มีความใจดีอยู่แม้แต่เศษเสี้ยวจริงๆทั้งๆที่คร่ำครวญเช่นนั้นแต่ฮินาตะก็เตรียมใจได้แล้วในตอนนี้ทั้งความกัดกลุ่มและการครุ่นคิดต่างก็ไม่มีความหมายอะไรอีกแล้วชัยชนะต่างหากที่จะเป็นวิธีการเพียงหนึ่งเดียวในการตีฝ่าสถานการณ์เช่นนี้ไปได้ความเชื่อของตนเองจะถูกหรือผิดเรื่องแค่นั้นจะเป็นอย่างไรก็ช่างฮินาตะให้ความสนใจแค่เรื่องที่จะชนะการต่อสู้เท่านั้นฮินาตะสังเกตริมุรุพวกอาโนย้ายไปกับคู่ต่อสู้ของแต่ละคนในตอนนี้จึงมีแค่เธอกับริมุรุสองคนเท่านั้นฮินาตะจ้องมองริมุรุด้วย unique skill ผู้คงที่นักคณิตศาสตร์อย่างเงียบๆแต่ทว่าราวกับคนละคนกับครั้งก่อนเธอมองไม่เห็นเบื้องลึกของริมุรุที่กลายเป็นจอมมารเฮ้อช่างเป็นการเจริญเติบโตที่น่าเหลือเชื่อพอคิดว่าถ้าเขาเกิดกลายเป็นศัตรูของมวลมนุษยชาติขึ้นมาก็ขนลุกแล้วล่ะนะแม้แต่นักคณิตศาสตร์ของฮินาตะก็ไม่อาจอ่านและทำความเข้าใจได้ถ้าเช่นนั้นขีดจำกัดสูงสุดของเขาก็จะเท่ากับตัวเองหรือมากกว่านั้นฮินาตะที่คิดเช่นนั้นใช้ unique skill ผู้ก้าวข้ามผู้ช่วงชิงในเวลาต่อมาความได้เปรียบสมบูรณ์ต่อตัวตนชั้นสูงนั่นคือลักษณะเฉพาะของผู้ก้าวข้ามซึ่งเป็นไพ่ตายของฮินาตะพลังนี้จะทำให้เธอมองเห็น skill และ art ของเป้าหมายอย่างทะลุปรุโปร่งและสามารถช่วงชิงได้จะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่างไรก็ตามในแง่ของการแย่งชิงสิ่งที่ตกผลึกจากความพยายามของอีกฝ่ายนั้นนับว่าเป็น skill ที่ไร้ความปราณีและต่ำช้าจนหาที่เปรียบไม่ได้ในกรณีที่เป้าหมายมีระดับต่ำกว่าฮินาตะการประเมินผลลัพธ์จะเป็นนอกกลุ่มเป้าหมายหากผลลัพธ์เป็นเช่นนี้จะแย่งชิงพลังของอีกฝ่ายไม่ได้แต่ก็ไม่สั่นคลอนชัยชนะของฮินาตะในกรณีที่เป้าหมายมีระดับสูงกว่าฮินาตะการประเมินผลลัพธ์จะเป็นล้มเหลวหรือสำเร็จในตอนที่การประเมินผลลัพธ์เช่นนี้ปรากฏขึ้นก็แสดงว่าอีกฝ่ายเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งแต่ถ้าสำเร็จแล้วก็จะมองเห็น skill และ art ของอีกฝ่ายได้หมดแม้จะล้มเหลวก็ไม่ใช่จุดจบเพราะจะท้าทายกี่ครั้งก็ได้ไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งแค่ไหน ถ้าทำซ้ำไปซ้ำมาไม่นานก็จะสำเร็จแค่ถ่วงเวลาโดยไม่ประมาทแล้วค่อยรอเวลานั้นก็พอหากทำเช่นนั้นฮินาตะก็จะได้รับชัยชนะแน่นอนตอนที่ฮินาตะเผชิญหน้ากับริมุรุในครั้งก่อนการประเมินผลลัพธ์ดังกล่าวคือนอกกลุ่มเป้าหมายดังนั้นฮินาตะจึงไม่ได้ระวังริมุรุแล้วรับมือด้วยวิธีที่ดูถูกอย่างสิ้นเชิงแม้ว่าเธอจะตกใจเล็กน้อยที่อีฟีถูกอัญเชิญมาแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเช่นกันเพราะฮินาตะฝึกฝน skill ให้พัฒนายิ่งขึ้นไปจนถึงขั้นบังคับช่วงชิงแม้นี่จะเป็นวิชาลับแหกกฎที่มีผลต่อศัตรูระดับต่ำด้วยก็ตามแต่ก็ต้องรับรู้ว่าการใช้วิชาดังกล่าวเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ด้วยเหตุนี้ผู้ก้าวข้ามของฮินาตะจึงมีหน้าที่วัดความแตกต่างของความสามารถระหว่างตนกับอีกฝ่ายอย่างไรก็ตามในตอนนี้แม้เธอจะใช้พลังดังกล่าวก็ไม่อาจคาดเดาริมุรุได้การประเมินผลลัพธ์ดันปรากฏขึ้นมาว่ากีดขวางเสียนี่นี่คือครั้งที่สองหลังจากเผชิญหน้ากับจอมมารลูมินัสวาเลนไทน์เขาเป็นคนที่สองที่ทำให้เกิดการประเมินผลลัพธ์เช่นนี้สรุปว่านายขึ้นไปถึงระดับเดียวกันกับท่านลูมินัสแล้วสินะฮินาตะชื่นชมว่าช่างทำได้ขนาดนี้ในช่วงเวลาสั้นๆถ้าเช่นนั้นถึงจะใช้กลอุบายไปก็ไม่มีความหมายแล้วฮินาตะโยนดาบใหญ่ดราก้อนบัสเตอร์ที่ถือไว้ในมือทิ้งเพราะเธอตระหนักว่าถ้าใช้ของแบบนี้ก็ไม่ใช่การประลองนั่นเองจากนั้นสิ่งที่เธอดึงออกมาก็คืออาวุธ legend ระดับตำนานมูนไลท์เลเปียแสงจันทราซึ่งได้รับมาจากลูมินัสต่อมาเธอก็ทำการสวมใส่ยุทธภัณฑ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั่นคือ original อาภรณ์ต้นแบบของยุทธภัณฑ์จิตวิญญาณที่อัศวินศักดิ์สิทธิ์สวมใส่มันเป็นอาวุธต้านอสูรที่ศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิปจิมเก็บไว้เป็นความลับและเป็นสิ่งที่ผู้กล้าใช้เช่นกันมันเป็นยุทธภัณฑ์ที่ต้านมังกรและต้านอสูรที่ใช้ได้เฉพาะผู้ที่ได้รับความรักจากวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแสงสว่างห่อหุ้มฮินาตะชุดเกราะเป็นประกายและมีเสถียรภาพตอนนี้ฮินาตะได้รับการปลดปล่อยจากข้อกำจัดทั้งหมดจนไปถึงชั้นนักบุญที่แท้จริงซึ่งอยู่เหนือชั้นเซียนหลังจากนั้นก็เป็นการประลองพลังกับพลังอย่างเดียวแล้วจะต้องท้าทายโดยเดิมพันทั้งกายและใจเท่านั้นชีวิตประจำวันที่มีแต่ความน่าเบื่อในตอนนี้เธอได้บอกลาสิ่งนั้นไปแล้วการต่อสู้ที่ไม่มีโอกาสชนะเป็นการกระทำของผู้โง่เขลาทั้งๆที่เป็นเช่นนั้นในตอนนี้จิตใจของฮินาตะกลับมีความรู้สึกที่พุ่งสูงขึ้นฮินาตะหัวเราะเล็กน้อยริมุรุถามว่าได้รับข้อความที่เขาฝากไปหรือเปล่านั่นจึงเป็นการชักชวนให้ตัดสินแพ้ชนะด้วยการสู้ตัวต่อตัวนั่นเองชัยชนะต่างหากที่จะชดใช้ความผิดของฉันได้เธอตัดสินใจโดยที่ปล่อยให้ความรู้สึกพุ่งสูงขึ้นทั้งอย่างนั้นฮินาตะหันดาบไปที่ริมุรุหลังจากที่ได้ฟังข้อความแล้วก็ยังเลือกที่จะสู้ตัวต่อตัวงั้นหรอริมุรุคิดว่าเธออาจจะเปลี่ยนใจมาพูดคุยกันในตอนที่โยนอาวุธทิ้งแต่ดูเหมือนว่าริมุรุจะเข้าใจผิดหลังจากเอาอาวุธที่ดูชั่วร้ายกว่าออกมาแล้วในตาคู่นั้นก็เริ่มจริงจังขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ช่วยไม่ได้ฉันจะชนะแล้วค่อยเล่าให้เธอฟังละกันริมุรุคิดเรื่องการเผชิญหน้ากับฮินาตะอีกครั้งผู้หญิงคนนี้ไม่มีช่องว่างในหมู่อาวุธที่มีอยู่จริงซึ่งริมุรุเคยเห็นมาจนถึงตอนนี้ ดาบของเธอคงจะแสดงศักยภาพที่โดดเด่นริมุรุเองก็ดึงอุจิกาตนะออกมาตั้งท่าเช่นกันเพื่อที่จะประชันกับสิ่งนั้นโชคดีที่ให้คุโรเบสร้างดาบสำหรับริมุรุโดยเฉพาะให้ดาบที่ปล่อยไว้ให้กลมกลืนกับแก่นเวทภายในกระเพาะของริมุรุนั้นมีใบดาบย้อมสีดำสนิทกำลังดีแต่ทว่าเมื่อรอมาจนถึงตอนนี้กลับไม่มีเหตุผลที่ทำให้ต้องรีบใช้ก็เลยฝากคุโรเบไว้ก่อนเมื่ออยู่ต่อหน้าดาบของฮินาตะของทดแทนเช่นนี้ไม่น่าไว้วางใจเลยริมุรุป้องกันอุจิกาตนะด้วยออร่าและเลี่ยงการปะทะกันจากทางด้านหน้าดังนั้นริมุรุจึงห่อหุ้มใบดาบด้วยอัศนีเพลิงนินจากจิตต่อสู้เวทมนต์ที่ควบคุมโดยอูริเอลราชันแห่งพันธสัญญาริมุรุนั้นเตรียมพร้อมเต็มที่ที่เหลือก็แค่รอดูท่าทีของฮินาตะเท่านั้นและแล้วการตอบโต้เคล็ดวิชาดาบความเร็วสูงก็ได้เริ่มต้นขึ้นเต็มกำลังตั้งแต่แรกเริ่มฮินาตะใช้ดาบได้เร็วผิดปกติริมุรุขยายความเร็วการรับรู้ให้สูงถึงล้านเท่าด้วยเร่งความเร็วการคิดคำนวณจนในที่สุดก็ถึงระดับที่ริมุรุจะตอบสนองได้ถ้าพูดว่าละม้ายคล้ายการต่อสู้กับมิริมก็คงจะเข้าใจความน่ากลัวนั้นแต่ว่าริมุรุนั้นก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันริมุรุปัดป้องและโต้กลับแม้จะเกิดการปะทะกันมานับต่อนับแล้วแต่ต่างฝ่ายต่างโจมตีกันไม่เข้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่ได้จะอวดหรอกนะแต่ว่าไม่ได้เฉี่ยวกันเลยด้วยเหตุนี้ต่างฝ่ายต่างโจมตีซึ่งกันและกันพร้อมทั้งมองหาช่องว่างของอีกฝ่ายแต่ก็หาไม่เจอแม้แต่น้อยเพราะว่าริมุรุลืมตาตื่นเป็นจอมมารได้รับการสนับสนุนจากลาฟาเอลถึงได้เป็นแบบนี้ฮินาตะก็เลยเป็นสัตว์ประหลาดเอาตามตรงตอนนี้ริมุรุคิดว่าอีกนิดเดียวก็คงจะโค่นเธอลงได้แม้ว่าฮินาตะจะแข็งแกร่งแต่ถ้าเป็นตัวริมุรุในตอนนี้ที่กลายเป็นจอมมารที่แท้จริงแล้วล่ะก็คงจะโค่นฮินาตะลงได้ด้วยความสามารถด้านร่างกายแต่ทว่าผลลัพธ์กลับสูสีกันฮินาตะพุ่งเข้ามาโดยไม่ลังเลราวกับว่าเธออ่านวิถีดาบของริมุรุได้อย่างสมบูรณ์แบบการเคลื่อนไหวดังกล่าวไม่ได้สูญเปล่าแม้ริมุรุจะโจมตีกลับไปแต่ฮินาตะก็ปัดป้องเอาไว้ได้นอกจากนี้การโจมตีต่อเนื่องที่เฉียบแหลมยิ่งขึ้นทำให้ฮินาตะเข้ามาทะลวงช่องว่างของริมุรุถ้าเป็นตัวริมุรุแต่ก่อนคงต่อกรไม่ได้เลยนั่นก็แสดงว่าตอนที่เผชิญหน้ากันครั้งก่อนฮินาตะยังไม่เอาจริงเลยดูเหมือนว่าถ้าจะเอาชนะริมุรุก็ต้องเต็มใจต่อสู้เช่นกันฮินาตะคิดว่าไม่ได้ล้อเล่นเธอตั้งใจที่จะทำให้อีกฝ่ายยอมรับชัยชนะของตนตั้งแต่เนิ่นๆด้วยพลังดาบที่เหนือกว่าทั้งๆที่เป็นเช่นนั้นริมุรุกลับตอบโต้ตนได้อย่างง่ายดายเขารับมือกับเคล็ดวิชาดาบที่ฮินาตะฝึกฝนมาเป็นเวลาสิบปีได้ทั้งหมดขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ฮินาตะใช้พวกเวทมนต์ skill และ art อย่างคล่องแคล่วจนในที่สุดก็ได้รับพลังมากพอที่จะต่อกรกับอสูรในทางตรงกันข้ามริมุรุไม่จำเป็นต้องหายใจเลยด้วยซ้ำเนื่องจากเรื่องจำพวกการลดลงของสมรรถภาพทางกายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาจึงอยู่ในสภาพที่ไม่อาจเกิดอาการประเภทกล้ามเนื้ออ่อนแรงและไม่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูด้วยเวทมนต์ <laughs> พอยืนอยู่ในสังเวียนเดียวกันฉันก็เข้าใจความไม่สมเหตุสมผลนั้นดีฮินาตะคิดเช่นนั้นและคร่ำครวญในความเสียเปรียบของตนเองเรื่องที่คู่ต่อสู้เป็นอสูรเธอก็รู้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นในโลกนี้ปลาใหญ่กินปลาเล็กดังนั้นการจัดเตรียมเงื่อนไขที่จะทำให้ชนะได้แน่นอนจึงเป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากฮินาตะเพิ่มความเร็วการรับรู้ให้สูงถึงพันเท่าด้วยนักคณิตศาสตร์เธอจึงรับรู้สิ่งที่อยู่โดยรอบโดยก้าวข้ามขีดจำกัดนั้นได้มากยิ่งขึ้นสมองแบกรับภาระจนถึงขีดสุดเส้นเลือดฝอยฉีกขาดหลายต่อหลายครั้งเธอรับมือเรื่องนั้นด้วยการใช้เวทมนต์ฟื้นฟูตัวเองต่อเนื่องโดยอัตโนมัติเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายสัมผัสได้ถึงความอ่อนแอของตนโดยสิ้นเชิงฮินาตะอยู่ในสภาพนั้นรู้สึกว่าการขยายขีดจำกัดได้หยุดลงถึงกระนั้นก็ยังไม่พอฮินาตะใช้ประมวลคาดการณ์ของนักคณิตศาสตร์เพื่อคาดคะเนวิธีการโจมตีของริมุรุเพียงเท่านั้นก็ทำให้ฮินาตะต้องออกแรงอย่างเต็มที่จนไม่มีกำลังเหลือแล้วทั้งๆที่เป็นเช่นนั้นริมุรุผู้เป็นคู่ต่อสู้กลับดูเหมือนว่ายังมีแรงเหลืออยู่เธอเช็ดเลือดกำเดาที่ไหลออกมาเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายเห็นแล้วหายใจออกสั้นๆถ้ายืดเวลาออกไปเพียงเท่านั้นก็ตัดสินความพ่ายแพ้ของฮินาตะได้ถึงตอนนี้ฮินาตะจะกลายเป็นชั้นนักบุญแต่ก็ถูกผูกมัดด้วยร่างมนุษย์การจะเป็นสิ่งมีชีวิตแบบกึ่งจิตนั้นจำเป็นต้องก้าวข้ามกำแพงให้ได้มากกว่านี้ผู้ช่วงชิงอันเป็นที่พึ่งพิงถูกกีดขวางจึงไม่มีประโยชน์ความได้เปรียบสมบูรณ์ต่อตัวตนชั้นสูงสิ่งนั้นไม่ได้การถ้าเช่นนั้นก็ต้องโค่นริมุรุลงด้วยฝีมือที่ตัวเองบ่มเพาะมาจนถึงตอนนี้ทั้งๆที่ทำอย่างนั้นดาบที่ได้รับจากลูมินัสเก็บงำพลังอันน่ากลัวเอาไว้เนื่องจากพลังนี้ทำให้เกิดออร่าหุ้มดาบผ่านพลังเวทของฮินาตะถึงจะน่าสร้างความเสียหายร้ายแรงถึงชีวิตโดยที่ความสามารถในการฟื้นฟูแบบครึ่งๆกลางๆไม่อาจฟื้นฟูได้ทันแม้ในความเป็นจริงศัตรูจะมีฟื้นฟูความเร็วสูงก็ตามแต่ถ้าเป็นดาบนี้ก็จะฟันให้ขาดเป็นสองส่วนได้ในดาบเดียวเพราะฉะนั้นถ้าสามารถตัดแขนได้ข้างหนึ่งก็จบแล้วฮินาตะคิดเช่นนั้นเธอจะไม่ฆ่าเขาหากทำให้ริมุรุยอมรับในชัยชนะของฮินาตะได้แล้วก็การประลองก็จะสิ้นสุดลงทั้งๆที่เป็นเช่นนั้นแต่เธอกลับโจมตีไม่เข้าสักครั้งเนื่องจากริมุรุมีความสามารถด้านร่างกายและความสามารถในการทำความเข้าใจเชิงพื้นที่ที่เยี่ยมยอดเขาจึงตรวจดูวิถีดาบของฮินาตะจนแน่ใจช่างเป็นการเจริญเติบโตที่น่ากลัวจริงๆแต่ท้ายที่สุดแล้วนั่นก็แค่ความสามารถด้านร่างกายเท่านั้นดูเหมือนว่าฝีมือจะตามไม่ทันสินะแม้ว่าวิวัฒนาการของริมุรุจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่ฝีมือของเขาไม่ได้เปลี่ยนไปจากตอนที่เห็นก่อนหน้านี้ขนาดนั้นต่อให้เขาช่วงชิงอาร์ตได้เหมือนฮินาตะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็มีแต่การให้ร่างกายจดจำมันโดยที่ไม่เข้าใจหลักการอะไรเลยการจะควบคุมสิ่งนี้ได้ต้องหมั่นฝึกฝนซ้ำไปซ้ำมาจนกว่าสติจะหลุดลอยออกไปสำหรับประเด็นนั้นริมุรุก็อยู่ในสภาพไม่ต่างกันฮินาตะค้นพบโอกาสชนะจากเรื่องนั้นความแตกต่างของประสบการณ์การต่อสู้อย่างต่อเนื่องริมุรุมีสิ่งนั้นไม่เพียงพอเอามากๆฮินาตะมองออกทั้งหมดแล้วเธอจับจังหวะแล้วเปลี่ยนไปใช้ยุทธวิธีที่ทำให้อีกฝ่ายเห็นภาพลวงตาถ้าจะพูดแบบง่ายๆก็คือหลอกล่อให้อีกฝ่ายสับสนฮินาตะเริ่มแผนการหลอกล่อริมุรุโดยใช้ฝีมืออันแก่กล้าของตนอย่างคล่องแคล่วแล้วก็จบตอนที่ หก หกสิบห้า เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ